ดูละ ข้อสี่บอกว่ากำหนดสามเหลี่ยม เอ บี ซี ให้เป็นสามเหลี่ยมที่มีมุม C เป็นมุมฉาก มุม A เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ด้าน บี ซี ยาว สิบ หน่วย จงหาความยาวรอบรูป อ้าว ง่ายมากเลย เนาะ แค่วาดรูปเนาะ อ่า
ครับ
เอากระดาษขาวขึ้นมาหน่อยนะ เราก็วาดรูปซะก่อนนะฮะ มีมุม C เป็นมุมฉากมาวาดมา อะไรประมาณนี้ A B C แต่ว่ามีมุม A คือ ยี่สิบเจ็ด เพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปเปิดตารางนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดตาราง ด้าน บี ซี ยาว สิบ หน่วย ตรงนี้คือ สิบ หน่วย อ่ะ หาความยาวรอบรูปรู้แค่นี้เอง งั้นก็ต้องแทน สอง ตัวเนาะ ใช้ค่าอะไรดีครับ ไซน์ ยี่สิบเจ็ด ถูกปะ
ฮะ
ไซน์ ยี่สิบเจ็ด ก็เท่ากับข้ามคือ สิบ ส่วนฉากก็คือ เอ บี นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองใช้อะไรดีครับ ถึงจะหาค่า เอ ซี ได้ ใช้อะไรดี
เอ ซี ใช่ไหมฮะ
อืม เอ ซี มองจากรูป
คอสฮะ
ใช้ cos นะ อืม
ครับ
อ่าล่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนแบตเตอรี่กล้องมีปัญหาจริงๆ หมดอีกแล้ว ใช้ cos นะฮะ เอ่อ
ฮะ
cos ยี่สิบเจ็ด เนาะ ก็เท่ากับ เอ ซี ส่วน เอ่อ เอ บี ถูกปะ
ครับ
แต่อย่างที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไปแล้ว เราไม่ชอบ เพราะ เอ บี มันเกิดจากการคำนวณ ใช้ค่าอื่นเถอะ ไม่เอาคอส เอาค่าอื่นเถอะ
ฮะ
ใช้อะไร
แทน
แทน ยี่สิบเจ็ด มันก็จะเท่ากับข้ามข้ามชิด ก็คือ สิบ ส่วน เอ ซี โอเคไหมอย่างนี้ ที่เหลือเราก็ไปเปิดตาราง ไหนวะตาราง อ่ะเผลอปิดไปอีกแล้ว อ่ะอยู่นี่ ตารางอยู่นี่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ไหนฮะ อยู่ข้างบน อยู่นี่ ยี่สิบเจ็ด ค่าไซน์คือ สี่จุดห้าสี่ อ่ะ มา สี่ จุด ไม่ใช่ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ เท่ากับ สิบ ส่วน เอ บี นะครับ แล้วก็ค่า tan ไซน์ cos tan ค่า tan คือ ห้า ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ เท่ากับ สิบ เอ ซี จบ กระดาษขาวเต็มที่มา เห็นไหมก็แค่แก้สมการเนาะ เพราะนั้น เอ ซี ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เอ ซี มีค่า อา
สิบหารด้วย ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ ถูกปะ
ครับ
อ่า สิบเก้า เท่านั้นอ่ะ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะ เอา สองตำแหน่งก็พอไหม หรือจะเอาสามอ่ะเอาสามก็ได้ ถ้าเอาสามก็เป็น สิบเก้าจุดหกศูนย์แปด โอเค ทำนองเดียวกัน เอ บี มีค่าเท่าไหร่ครับ เอ บี บอกวิธีการมาเดี๋ยวกดเครื่องให้
เอ บี สิบหารศูนย์จุดสี่ห้าสี่
ถูก ก็คือ ยี่สิบสอง จุด ศูนย์สองหก จบนะฮะ โอเค เรียบร้อย นี่คือข้อสุดท้าย อ่ะ เรียบร้อย make sense ไหมไหนแอบดูก่อนสิ เอ ซี สิบเก้า เอ บี คือด้านยาวสุด ยี่สิบสอง อ่ะ โอเค make sense เราก็ด้านนู้นยาว สิบ สิบ ต้องเป็นด้านสั้นสุด เพราะว่าตรงข้ามมุมเล็กที่สุด ถูกต้องนะครับ เยี่ยม
อ่ะ
เสร็จแล้ว